ไม่ได้อยากถามแต่แค่อยากรู้ว่าเธอเข้าแอปแล้วใช่ไหม จะช็อปกับฉันได้ไหมไม่ว่า
Crazy Flash Sale ลดหมดหน้าตักวันที่ 15 กรกฎาคมนี้เท่านั้น มีเก้าอี้เบาะหนัง ลดราคาจาก 8,990 ลดเหลือเพียง 2,999 บาท INVERTER เครื่องปรับอากาศ ลดราคาจาก 18,990 ลดเหลือเพียง 7,690 Haier หม้อทอดไร้น้ำมัน ลดราคาจาก 1,990 เหลือเพียง 950 บาท Xiaomi Mi TV Stick ลดราคาจาก 1,990 เหลือเพียง 990 ลดหมดหน้าตัก วันที่ 15 กรกฎาคมนี้เท่านั้น อย่าพลาดกันนะครับ ทุกๆท่าน ลองเข้าไปดูนะครับ มีสินค้าหลายอย่าง ทางเรามีแนะนำ 4 รุ่นนี้ ลองเข้าไปดูกันนะครับ Lazada มีของถูกของดีอีกมากมาย ลองเข้าไปดูกันนะครับ สวัสดีครับ